นิยายเสียงเรื่อง รักที่ปรารถนา บทที่ 49 วรางคณารีบวิ่งไปชะโงกดูที่หน้าต่าง หลังจากที่สายธารไลน์มาส่งข่าว ว่ากำลังจะกลับมาที่โรงแรม หญิงสาวจำรถของเจ้าสายนาทีได้ รถผู้ติดตามนำหน้าหนึ่งคัน ตามด้วยรถของเจ้าสายนาที ท่านเป็นคนขับเอง และอีกคันตามหลังมา นี่แค่ไปกินข้าวธรรมดานะ ถ้าไปที่อองตาลจะยิ่งใหญ่มากกว่านี้ พี่สายธารของเธอคงตกใจยิ่งกว่านี้แน่ๆ มีอะไรครับหนูวอย ท่านว่าตกใจที่อยู่ๆวรังคณาวิ่งไปเกาะหน้าต่าง และมองลงไปด้านล่าง เจ้าสายนาทีมาส่งพี่สายธารแล้วค่ะ ไม่ถึง5 นาที ทั้งเจ้าสายนาทีและสายธารก็มาเคาะประตูห้อง คุณธันวา วอย ผมพาคุณสายธารมาส่ง ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ เจ้าสายนาที เชิญเข้ามาข้างในก่อนไหมครับ เชิญค่ะ เจ้าสายนาที วอยมีเรื่องงานเอกสารอยากถามพอดีเลยค่ะ มีอะไรหรือวอย มีบางคำของอองตาลที่เป็นภาษาโบราณ วอยไม่แน่ใจว่าใช้คำถูกไหม ยินดี เราอยากอยู่ที่นี่ รออยู่ว่าใครจะชวน สายธารหันหน้าหนีออกทางหน้าต่าง กลั้นยิ้มไม่ไหว อาการของเธอไม่รอดพ้นจากสายตาของวรังคณาและธันวา เชิญทางนี้ค่ะ เจ้าสายนาที งั้นช่วยดูทั้งหมดให้วอยหน่อยได้ไหมคะ วอยจะได้ไม่ต้องส่งให้เจ้านางพวงหอมดู สองพี่น้องเลี่ยงไปคุยกันอีกห้อง ปล่อยให้เจ้าสายนาทีและวรังคณาปรึกษากันเรื่องงาน วอย ที่เมืองไทย เวลาที่ผู้ชายไปสู่ขอผู้หญิง เขาต้องคุยกับใคร เหมือนที่อองตาลไหม เหมือนกันค่ะ ถ้าผู้ใหญ่ทางอองตาลไม่สะดวก เจ้าสายนาทีสามารถไปสู่ขอด้วยตัวเองได้เลยนะคะ เรามีแค่เจ้าพี่สายตะวัน เจ้านางแพงหอมเท่านั้น ช่วงนี้ทุกคนเตรียมงานเฉลิมฉลอง เราไม่แน่ใจว่าจะมาได้ไหม เจ้าคะ นี่จะไปสู่ขอพี่สายทานเหรอคะ วรังคณาพูดเบา ได้ยินกันเพียงสองคน คุณสายทาน เราเชื่อว่า สายทานไม่ได้รังเกียจเรา วรังคณายกมือทาบอก นี่เจอกันแค่ 2-3 วัน จะไปขอกันแล้วหรือนี่ เจ้าคะ นี่มันไม่เหมือนการซื้ออาวุธนะคะ ทำไมรวดเร็วแบบนี้ รู้จักกันดีแล้วหรอคะ มั่นใจแล้วเหรอ เรามั่นใจ วอยก็รู้ว่าเรารู้ เหมือนที่เราเคยสอนวอย เมื่อรู้แล้ว เราจะรอทำไม รีบแต่งจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ วอยก็รู้ ว่าวอยกับคุณธันวามีวาสนาต่อกัน แล้วทำไมไม่รีบ ชักช้าอยู่ทำไม วอยรู้ค่ะ วอยรอฤกษ์ เราต้องมีฤกษ์นะคะเจ้า ไม่ใช่อยู่ๆอยากจะแต่งก็จะแต่ง ต้องทำยังไงบ้าง ถึงจะได้ฤกษ์เร็วๆ หมายความว่า ยังไงนะ เราไม่อยากรอเลย วอยเข้าใจเราใช่ไหม ใช้วันเดือนปีเกิดของเจ้า กับวันเดือนปีเกิดของพี่สายทาน เอาไปให้พระท่านดูให้ค่ะ ว่าดวงสมพงษ์กันไหม และดูว่าสามารถที่จะจัดงานมงคลได้วันไหน เจ้าสายนาที จดสิ่งที่วรังคณาต้องการเป็นภาษาอองตานให้กับหญิงสาว จริงๆไม่ต้องเลยนะ เขาคือคนที่เรารอ มันใช่ทุกอย่าง หรือเราต้องถามสายทาน วอยว่าเราใจร้อนไปไหม ใจร้อนมากค่ะ วอยเข้าใจ แต่ถ้าบ้านเรามีวัฒนธรรมและประเพณีที่ดี เราก็ต้องรักษาไว้นะคะ วอยเชื่อค่ะว่าทั้งเจ้าสายนาทีและพี่สายทาน เกิดมาเพื่อกันและกัน จะช้าหรือเร็วก็จะได้อยู่ด้วยกันค่ะ และวอยเชื่อว่าการที่คนสองคนมาเจอกัน ย่อมจะมีสิ่งดีๆตามมา ได้ เราเชื่อวอย ช่วยจัดการให้เราหน่อยได้ไหม ได้เลยค่ะ วอยส่งข้อมูลให้แม่แล้ว พรุ่งนี้เช้าแม่จะไปหาหลวงพ่อที่วัด ไม่นานก็จะทราบค่ะ วรังคณาตื่นเต้นแทนสายทาน เจ้าสายนาทีใจร้อนมาก เจ้าคะ วอยกลัวว่าพี่สายทานเธอจะตกใจ ทำยังไงได้ เจอคนที่ใช่แล้ว เราก็อยากทำให้มันเรียบร้อย จะได้มีเวลาอยู่กับคนที่เรารักนานๆ เราอยากสร้างครอบครัว ใจเราอยากไปพบคุณพ่อกับคุณแม่ของสายทาน แต่ก็กลัว ว่าทุกคนจะตกใจ วอย เรื่องสินสอดเราต้องใช้อะไร ยังไงบ้าง ถ้าเราให้เจ้านางแพงหอมจัดให้จะได้ไหม วอยว่าถูกต้องแล้วค่ะ เจ้านางแพงหอม ท่านเหมาะสมมาก เพราะท่านเป็นญาติผู้ใหญ่ของเจ้า เราไม่มีเงินมากนะ แต่เรามีทองคำ เจ้าคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องเครื่องประดับ วอยพอมีค่ะ เดี๋ยววอยให้พี่สายทานเลือกว่าชอบชุดไหน วอยอายุแค่นี้ทำไมมีเยอะ เป็นสมบัติตกทอดมาค่ะ เป็นของวอยจริงๆ วอยเคยมีคนที่รักมานาน ตามอยู่ใช่ไหม ใช่ค่ะ เจ้าสายนาทีรู้ใช่ไหมคะ เรารู้ เท่าที่วอยเคยรู้ เราอยากแต่งงาน อยากมีลูก อยากดูแลภรรยาและลูก จะได้ถ่ายทอดวิชาให้พวกเขา วรางคนายกมือขึ้นเกาหัว แม่รู้จะพูดอะไรต่อ พูดไปพูดมาก็วนมาที่สายทาน เจ้าสายนาที คนละแบบกับธันวา แล้วสองคนพี่น้อง ท่านว่ากับสายทานไม่รู้หายไปไหน เจ้าสายนาทีพูดอีกหลายคำ กว่าจะวกกลับเข้ามาหาเรื่องเอกสาร พอคุยเรื่องงาน ก็เป็นงานเป็นการ จนเธอปรับอารมณ์ตามแทบไม่ทัน พี่ธันวา หัวเราะอะไรคะ สองพี่น้องได้ยินที่เจ้าสายนาทีและวรังคณาคุยกันตั้งแต่ต้นจนจบ สายทานหน้าแดงแล้วแดงอีก ยิ่งเป็นคนผิวขาว ยิ่งเห็นชัด พี่ว่าพี่ใจร้อนแล้ว มาเจอเจ้าสายนาที พี่นี่ยอมเลย ท่านใจร้อนน่าดู พี่ เห็นใจท่านนะ คนแบบนี้จริงใจดี กล้าได้กล้าเสีย สายทานรู้สึกว่ากลัวเขาไหม แล้วเราคิดยังไง ธันวาจ้องหน้าน้องสาว และถามตรงๆ ถามตรงๆ ทานก็จะตอบตรงๆนะคะ แรกเลยที่พบเขา ทานกลัวค่ะ งงมาก แต่พอได้พูดคุยกัน เจ้าสายนาทีสุภาพมาก ทานรู้สึกเห็นใจเขา ครอบครัวเจ้าสายนาที พ่อแม่เสียชีวิตหมดแล้ว มีแม่เป็นคนไทย พ่อเป็นลูกเจ้าเมืองอองตาน เป็นลูกชายคนเดียว ทานไม่ได้รังเกียจท่านเลยนะคะ ทานรู้สึกแบบที่พูดจริงๆ พี่ก็ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าสายทานจะอยู่ที่นี่ต่อ โตแล้วไม่ใช่เด็กๆ ตัดสินใจเองได้ และพี่คิดว่าพ่อกับแม่ก็ไม่น่ามีปัญหา เรื่องงานบัญชี พี่จะให้วรังคณาช่วยดูให้ ส่วนเรื่องโดยรวม พี่ก็ดูอยู่แล้ว แค่เข้าไปดูงานบ่อยๆ ไม่มีปัญหาหรอก ขอบคุณมากนะคะ พี่ธันวา บางเวลาตอนเนี้ย ทานเหมือนฝันไปเลยค่ะ อะไรที่ทำแล้วไม่ผิดศีลธรรมก็ทำไป ทุกสิ่งทุกอย่าง พี่อยากให้เตรียมใจไว้บ้าง พี่เชื่อว่าน้องรู้ตัวเองดี นี่ดูว่าพี่ชายอยากให้น้องได้ออกเรือนจังเลยนะคะ สายทานอย่าคิดแบบนั้น มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ค่ะ เรื่องธรรมชาติ แล้วนี่ท่านสายนาทีต้องกินข้าวกับเราอีกใช่ไหมคะ เอ้า พี่จะไปรู้เหรอ ไปคุยกับเขาเอง นี่สายทานควรที่จะศึกษาภาษาอองตานไว้บ้างนะ เผื่อได้ช่วยงานเจ้าสายนาที เห็นไหมว่าวรังคณาทำงานหนัก ป่านนี้ยังไม่เสร็จเลย จริงๆแล้ว เวลานี้เป็นเวลาของพี่นะ ที่จะได้อยู่กับวรังคณา โธ่ พี่คะ ใจเย็นๆก็ได้ค่ะ วอย คุณธันวากับสายทานไปไหนแล้วล่ะ น่าจะอยู่ในห้องค่ะ คงเห็นว่าเราทำงาน เสร็จแล้ววอยส่งให้พงหอมได้เลย เอาตามนี้ประกาศได้เลย วันฉลองวอยต้องไปด้วยนะ เราจะบอกชาวบ้านว่าคนที่ช่วยเราอยู่ฝั่งนี้ก็คือวอย ห้ามปฏิเสธ รับทราบค่ะ เจ้าสายนาที เย็นนี้วอยขอตัวนะคะ อยากกินข้าวกับพี่ธันวาบ้าง เจ้าจะได้มีเวลาคุยกับพี่สายทานด้วย เราชอบทำงานกับวอย ตรงดี งั้นวอยกลับห้องก่อนนะคะ อยากพักแล้ว ที่นี่เราสามารถสั่งอาหารมากินที่ห้องได้นะคะเจ้า งั้น เราจะกินข้าวกับสายทานที่ห้องนี้ เอากับท่านสิ วรังคณาหันหน้าหนีเพื่อซ่อนรอยยิ้ม หญิงสาวเดินเข้าอีกห้อง เพื่อไปหาสองพี่น้อง ปล่อยให้เจ้าสายนาที ตรวจเอกสารคนเดียว พี่สายทานคะ วอยทำงานเสร็จแล้ว คืนนี้ว่าจะนอนห้องนู้น เจ้าสายนาทีบอกว่าจะกินข้าวกับพี่สายทานที่ห้องนี้ วอยรู้สึกปวดหัวค่ะ อยู่กับตัวหนังสือลายภาษา นานเกินไป งั้นเรากลับห้องดีกว่า สายทานก็สั่งอาหารเองนะ พี่กับวรังคณาขอตัวก่อน ขอบคุณนะครับ คุณธันวา วอยด้วย เราพอใจ เอกสารสมบูรณ์มาก ไม่เป็นไรค่ะ วอยเต็มใจ ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ หนู ปวดหัวมากไหม ธันวาเข้ามาหาวรังคณา ที่ล้มตัวลงนอนที่โซฟาทันทีที่ถึงห้อง วอยว่าจะกินข้าวแล้วกินยานอนเลยค่ะ ปวดหัวตุ๊บๆเลย ธันวาสั่งข้าวมากินกันสองคน วรังคณา ขอตัวอาบน้ำกินยาแก้ปวดหัวและนอนพักทันที หญิงสาวหลับสนิทตั้งแต่ยังไม่3 ทุ่ม ธันวาอาบน้ำเตรียมตัวนอนบ้าง วันนี้ถึงไม่ออกไปข้างนอก เขาทำงานหลายอย่าง มีเอกสารมากมายให้เขาตรวจ คิดว่า อาจจะอยู่ที่นี่ได้อีกไม่เกินภายในสัปดาห์นี้ เขาต้องกลับไปทำงาน มีหลายอย่าง ที่รออยู่ วรังคณานอนตะแคงนิ่ง ยิ่งมองยิ่งหลงรัก หนูวอยของเขาเก่งทุกอย่าง งานที่วรังคณาทำให้อองตาลเป็นงานที่เสี่ยงมาก และอันตรายมากด้วย แต่ผู้หญิงคนนี้ ยินดีที่จะทำ และทำได้ดีมาก เจ้าสายนาทีถึงกับออกปากว่าชอบทำงานกับวรังคณา เขาดีใจที่มารู้ว่าอองตาลได้รับเอกราช ถ้าการเจรจาระหว่างอองตาลกับรัฐบาลไม่สำเร็จ มีหวังหนูวอยของเขา ก็ยังคงทำงานให้กับอองตาล ในเมื่อได้รับอิสรภาพแล้ว ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ทางที่ดีเขากลับบ้านดีกว่า ถ้ามาอยู่แบบนี้คงปล่อยเวลาไปเรื่อยๆ กลับบ้านไปทำงาน และจัดงานแต่งงานให้เรียบร้อย และถูกต้องดีกว่า มาอยู่แบบนี้คงปล่อยเวลาไปเรื่อยๆ กลับบ้านไปทำงาน และจัดงานแต่งงานให้เรียบร้อย และถูกต้องดีกว่า เขาเห็นเจ้าสายนาทีกระตือรือร้นอยากจะแต่งงาน ทั้งที่เพิ่งเจอกับสายธาร เขารอช้าไม่ได้แล้ว จริงอย่างเจ้าสายนาทีว่า เมื่อเจอคนที่ใช่แล้วยายต้องรอ พี่คะ ยังไม่นอนหรอคะ อยู่ๆวรังคณาก็ถามธันวาขึ้นมา เอ้า พี่เข้าใจว่าหนูหลับ ตื่นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ตอนนี้5 ทุ่มแล้ว พี่กำลังจะนอนเลย ขอวอยหนุนตักหน่อยได้ไหมคะ หายปวดหัวหรือยังครับ มีไข้ไหม ไหนขอพี่ดูหน่อย ธันวาใช้มืออังหน้าผากของหญิงสาว ไม่มีไข้นี่นา มานอนตักพี่จะได้หลับอีกรอบ ชอบจังเลยค่ะ เมื่อไหร่เราจะกลับบ้านกันคะ วอยคิดถึงแม่กับน้อง คิดถึงแปลงผักแล้ว พรุ่งนี้กลับเลยดีไหม พี่ก็ห่วงพ่อกับแม่ ห่วงงานแล้วเหมือนกัน ดีค่ะ ว่าอยากกอดแม่ อยากกินเบียร์กับน้องแล้วล่ะ งานเอกสารบัญชีของพี่สายธาร เดี๋ยววอยช่วยดูให้นะคะ วอยคุยกับพี่สายธารแล้ว ได้ยินแบบนี้พี่ก็โล่งใจ อยากให้สายธารมีความสุขบ้าง ถ้ากลับบ้าน เราคงไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันแบบนี้ แต่ไม่เป็นไร ได้อยู่บ้านเดียวกัน อีกหน่อยเราก็แต่งงานกัน หนูรู้ไหม พี่มีความสุขมาก ธันวานั่งมองคนที่นอนหนุนตัก นึกเอ็นดู คงเหนื่อยมาก ภาษาของอองตาลดูท่าว่าจะยากมาก แล้วรหัสลับพวกนั้นอีก วรังคณาเก่งจริงๆ ที่อ่านออกเขียนได้ ไหนจะภาษาจีนอีก เวลาทำงานกับเจ้าสายนาที ทั้งสองคนดูเคร่งเครียด เขาภูมิใจในตัววรังคณามาก เชื่อเลยว่าผู้หญิงคนนี้เก็บความลับเก่ง ทำงานช่วยอองตาลมานาน ไม่มีใครรู้สักคน นี่ถ้าเขาไม่ตามมาที่เชียงราย และขจรเพื่อนของเขาไม่เล่าให้ฟัง ทุกอย่างก็คงยังเป็นความลับตลอดไป รุ่งเช้า ธันวากับวรังคณาเตรียมตัวออกเดินทางกลับบ้านที่นนทบุรี คุณธันวา วอย ขอให้เดินทางปลอดภัยด้วยกันทั้งคู่ อีกไม่กี่วัน เราและสายธารจะตามไป ไม่ต้องห่วงสายธาร เราจะดูแลด้วยชีวิต สายธารมีค่ามากสำหรับเรา ขอบคุณมากครับ เจ้าสายนาที ฝากน้องสาวผมด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงคุณธันวา เราจะดูแลสายธารอย่างดี และนี่คือรางวัลสำหรับวอย น้องสาวคนเก่งของเรา ห้ามปฏิเสธ นี่แค่เพียงเล็กน้อย แค่ส่วนของเรา ไม่ใช่ของคนอองตาน วอยต้องรับไว้ เจ้าสายนาทีส่งกระเป๋าเดินทางใบเล็กให้กับวรังคณา ไม่บอกก็รู้ว่าข้างในเป็นทองคำแท่ง คนอองตาน ระดับเจ้านายไม่ค่อยใช้เงิน เขานิยมใช้ทองคำมอบให้กับผู้มีบุญคุณ พี่ไปก่อนนะสายธาร แล้วเจอกันที่บ้านเรา กลับบ้านก่อนนะคะพี่สายธาร สวัสดีค่ะเจ้าสายนาที วรังคณาสวมกอดสายธารและเจ้าสายนาที ถ้าขับไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนนะคะพี่ธันวา น้องวอย ค่อยๆไปค่ะ ขอบใจมากสายธาร ขอบคุณมากนะคะพี่สายธาร ระหว่างที่อยู่บนรถ วรังคณาเปิดกระเป๋าที่เจ้าสายนาทีให้มา พี่คะ อย่าตกใจนะคะ วอยจะเปิดกระเป๋าที่ได้มาจากเจ้าสายนาที โห พี่คะดูนี่ วรังคณาเปิดกระเป๋าเดินทางใบเล็กให้ธันวาดู ภายในกระเป๋าขนาด 12 นิ้ว ภายในอัดแน่นไปด้วยทองคำแท่ง เหลืองอร่ามเต็มกระเป๋า วรังคณาไม่ตื่นเต้นนัก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอได้เห็นทองคำแท่งมากมาย เจ้าสายตะวันและเจ้านางแพงหอม มอบให้เธอตลอด แต่เธออยากช่วยงานด้วยใจ หญิงสาวไม่เคยรับ เพราะบุญคุณที่เจ้าสายขินและเจ้านางพงหอมเคยช่วยเธอ เมื่อครั้งอยู่เมืองจีน เป็นอะไรที่เธอต้องตอบแทน เจ้าสายนาทีคงเห็นว่า เธอกำลังจะสร้างครอบครัว ถึงมอบให้ หญิงสาวรู้สึกซาบซึ้งมาก กลับบ้านครั้งนี้ ชีวิตเธอคงเปลี่ยนไป เธอดีใจ และยอมรับในตัวธันวา เขาเป็นสุภาพบุรุษ นี่คือสิ่งสำคัญ ตลอดเวลาที่เขาและเธอได้มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดกัน ธันวาไม่เคยล่วงเกินเธอเลย หลายคืนที่อยู่ด้วยกันที่เชียงราย บางคืนที่นอนเตียงเดียวกัน เธอนับถือเขา คอยดูแลเธอตลอดเวลา ผิดกับแรกๆที่รู้จักกัน นึกย้อนกลับไปก็น่าขำ จริงๆแล้วแม่ส่งไลน์มาบอกเธอเรื่องฤกษ์แต่งงาน คู่ของเธอและสายธารได้ฤกษ์ใกล้ๆกัน แต่ถ้าหากว่าพี่สายธารและเจ้าสายนาทีตกลงกันได้เร็ว อีก2 เดือนก็จะมีงานแต่งงาน วรางคณาตื่นเต้นไม่น้อย เธอยังไม่ได้บอกธันวา พี่คะ บอยมีข่าวดีค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าเรื่องอะไร อยากรู้สิครับ ข่าวดีอะไรเอ่ย แม่ไปหาหลวงพ่อมาแล้วนะคะ ได้ฤกษ์มาแล้ว กำหนดแต่งอีก2 เดือนข้างหน้าค่ะ พี่คะใจเย็นๆนะคะ จอด จอดรถก่อนค่ะ วรางคณารีบบอกธันวาให้หยุดรถ เมื่อเห็นอาการดีอกดีใจของเขา หนูวอย จริงใช่ไหมครับเนี่ย อย่ามาหลอกพี่นะ วอยจะหลอกพี่ทำไมกันคะ นี่จริงจังนะคะ และที่พิเศษที่สุดคือ ฤกษ์ของพี่สายธารกับเจ้าสายนาทีได้วันเดียวกับเราเลยค่ะ แต่ถ้าไม่แต่งพร้อมเราก็จะห่างกัน1 เดือน ธันวาเลี้ยวรถเข้าไปจอดในปั๊มน้ำมัน เขาตื่นเต้นและดีใจมาก ไม่คิดว่าจะได้ฤกษ์เร็วทันใจขนาดนี้ หนู พี่ขับรถต่อไปไม่ไหวแล้วครับ หาที่พักดีกว่า ขับไม่ไหวแน่ๆ ความดีใจทำให้เขาไปต่อไม่เป็น รู้ตัวเองว่าต้องหยุดพัก แทบไม่มีสติจะทำอะไร เขายอมรับว่าดีใจมาก ดีใจที่สุด แล้วแต่พี่เลยค่ะ วอยังไงก็ได้ ไม่ใช่แค่เขาที่ดีใจ เธอเองก็ดีใจมากเช่นกัน แม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้าจะเป็นเช่นไร รู้แต่ว่าเวลานี้ เธอมีความสุขที่จะได้อยู่กับคนรัก